สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะกับรายการ Hotline เกษตรกับดิฉันเอมมาสุไลมาน คุณผู้ชมกำลังรับชมผ่านทาง JCTV ค่ะ ซึ่งเราจะเจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 15:30 น.จนถึงเวลา 16 น.โดยประมาณนะคะ แน่นอนค่ะว่าเรารวบรวมข่าวสารในเรื่องของแวดวงการเกษตร พร้อมเสิร์ฟสำหรับคุณผู้ชมทุกวันค่ะและในวันนี้นะคะเราขอเริ่มต้นในการเสนอค่ะ เรื่องของชาวสวนทุเรียนนะคะของภาคใต้ค่ะ ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ก็มีการประคบประหงมทุเรียนเป็นอย่างดี เพราะตอนนี้ราคาทุเรียนนั้นค่อนข้างที่จะสูงค่ะ ชาวสวนทุเรียนอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชประคบประหงมทุเรียนเป็นอย่างดีถึงขั้นใช้เชือกผูกยึดเอาไว้กับผลไม้และลำต้นทุกลูก เพราะแรงจูงใจจากราคาทุเรียนนอกฤดูปีนี้สูงถึงกิโลกรัมละ 100 บาท นายธานินใจห้าวเกษตรกรชาวสวนทุเรียนนะคะ ซึ่งทำสวนทุเรียนนอกฤดูมาเป็นปีที่ 5 และสามารถจำหน่ายผลทุเรียนในราคาที่สูง แต่จากปีนี้ราคาทุเรียนที่พุ่งสูงเกินกว่า 100 บาททำให้นายธานินนั้นต้องดูแลประคบประหงมเป็นอย่างดีค่ะ และสาเหตุที่จำเป็นต้องยึดโยงผลและกิ่งทุเรียนจำนวนมากขนาดนี้ เนื่องจากขณะนี้ทางภาคใต้ยังอยู่ในช่วงของฤดูฝนสภาพอากาศโดยทั่วไปจะมีฝนตกหนักและลมแรง โอกาสที่ผลทุเรียนจะร่วงหลุดและกิ่งหักโค่นจึงเกิดขึ้นได้ง่าย ประกอบกับราคาทุเรียนที่จะออกสู่ตลาดในช่วงปลายปีนี้นะคะ มีราคาที่สูงเป็นพิเศษ จึงจำเป็นต้องดูแลอย่างดี ซึ่งหากเกษตรกรรายใดจะมีการนำตัวอย่างไปทำบ้างก็ไม่หวงสูตรค่ะ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรของจังหวัดสุรินทร์นะคะมีการจับมือกับทางด้านเกษตรกรค่ะ ในการจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรนะคะ พร้อมทั้งมีการเปิดตลาดนัดสินค้าการเกษตรเพื่อดึงผู้บริโภค ผู้ที่รักสุขภาพเลือกซื้อสินค้าในแบบฉบับที่เรียกว่าปลอดสารพิษค่ะ ที่บริเวณข้างสำนักงานจังหวัดสุรินทร์ที่จัดให้เป็นตลาดเกษตรกรหรือ Farmer Market หัวหน้าหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในจังหวัดสุรินทร์นำโดยนายบัญชัยทิพย์อักษร เกษตรจังหวัดสุรินทร์ นายนพรัตน์พงษ์กิติโชติเกษตรกรและสหกรณ์จังหวัดสุรินทร์ร่วมกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดสุรินทร์โดยนายณรงค์งามพริ้งผู้อำนวยการธกส.จังหวัดสุรินทร์และหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดสุรินทร์ร่วมกันมอบสมุดบัญชีธนาคารให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีปี 2557 ทับปี 2558 โดยเกษตรกรจะได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลในอัตราไร่ละ 1,000 บาท ตามพื้นที่ปลูกข้าวจริง แต่ไม่เกิน 15 ไร่ ในพื้นที่เขตอำเภอเมืองสุรินทร์จำนวน 100 ราย ตามนโยบายคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชน ของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากราคาผลผลิตที่ตกต่ำซึ่งข้อมูลวันที่ 28 พฤศจิกายนนะคะ ทางธกส.เองได้มีการจ่ายเงินผ่านบัญชีเกษตรกรไปแล้วกว่า 47,573 ราย พื้นที่เพาะปลูก 592,181 ไร่ เป็นเงินจำนวน 592 ล้านนะคะ 181,000 บาทค่ะ โดยคาดว่าจะมีการทยอยจ่ายให้แล้วเสร็จก่อนสิ้นเดือนธันวาคมค่ะ กลับไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชอีกครั้งนะคะ ไปดูในเรื่องของการเร่งจ่ายเงินให้กับชาวสวนยางนะคะ และชาวนาตามโครงการของรัฐบาลค่ะ ที่มีความมุ่งมั่นจะช่วยเหลือภาคเกษตรกรที่มีรายได้น้อยค่ะ นายพีรศักดิ์หินเมืองเก่าผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานตรวจเยี่ยม ติดตามผลการจ่ายเงินตามมาตรการเพิ่มรายได้ให้แก่ชาวสวนยางพาราและชาวนาตามโครงการของรัฐบาลที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สาขาทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีเกษตรกรชาวสวนยางพาราเข้ารับมอบเงินช่วยเหลือในครั้งนี้จำนวน 180 รายนะคะเป็นเงิน 4 ล้านบาทและมีเกษตรกรชาวนาเข้ารับมอบเงินช่วยเหลือค่ะจำนวน 56 รายเป็นเงิน 395,000 บาท นายถาวรวัดคงแก้วในอำเภอทุ่งสงกล่าวว่ารัฐบาลได้จัดทำโครงการช่วยเหลือเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยแก่ชาวสวนยางพาราและชาวนาที่อำเภอทุ่งสงเป็นอำเภอแรกของจังหวัดที่เข้าสู่ระบบ โดยในพื้นที่ที่มีผู้ปลูกยางกว่า 17,000 ราย พื้นที่กว่า 213,000 ไร่ ซึ่งมากที่สุดในจังหวัดนครศรีธรรมราช และขณะนี้ก็มีเกษตรกรนะคะ ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการกว่า 6,000 ราย สามารถทยอยจ่ายเงินช่วยเหลือไปแล้วกว่า 400 ราย ส่วนชาวนาของอำเภอทุ่งสงค่ะมีจำนวน 131 รายนะคะ รวมพื้นที่ปลูกข้าว 1,037 ไร่ ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการจำนวน 51 รายค่ะ ไปที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะก็มีการ รักษาความสงบของจังหวัดศรีสะเกษนะคะซึ่งมาพร้อมกับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่บริเวณห้วยปูนตำบลหนองครกภายหลังจากการประชุมหารือในการจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระเกียรติ ขออภัยนะคะ87 พรรษา 5 ธันวาคม 2557 ค่ะ ณบริเวณห้วยปูนตำบลหนองครกอำเภอเมืองศรีสะเกษพันเอกณรงค์กลั่นวารีผู้บังคับกองกำลังรักษาความสงบประจำพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยผู้แทนส่วนราชการประกอบด้วยผู้แทนจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดผู้แทนจากหน่วยงานพัฒนาเคลื่อนที่ 53 ผู้แทนจากสำนักงานเทศบาลผู้แทนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่บริเวณห้วยปูนตำบลหนองครกอำเภอเมืองศรีสะเกษภายหลังจากการประชุมหารือในการเตรียมความพร้อมจัดกิจกรรมลอกผักตบชวาและวัชพืชจากแหล่งน้ำในพื้นที่เทิดพระเกียรติเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 87 พรรษา 5 ธันวาคม 2557 สำหรับกิจกรรมเป็นการลอกนะคะผักตบชวานะคะรวมถึงวัชพืชจากแหล่งน้ำในพื้นที่เพื่อเทิดพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศลโดยมีการเชิญชวนข้าราชการพ่อค้าประชาชนนักเรียนนักศึกษาในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมค่ะณบริเวณห้วยปูนตำบลหนองครกอำเภอเมืองศรีสะเกษโดยกำหนดการจัดขึ้นนะคะในวันพุธที่ 3 ธันวาคม 2557 นี้ค่ะ ส่วนที่จังหวัดสกลนครนะคะร้านค้าที่จำหน่ายเสื้อสีเหลืองที่มีตราสัญลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเริ่มประสบกับภาวะขาดแคลนสินค้านะคะหลังจากที่มีประชาชนเป็นจำนวนมากค่ะให้ความสนใจเลือกซื้อเสื้อสีเหลืองไปสวมใส่เป็นจำนวนมาก มีรายงานว่าขณะนี้ร้านจำหน่ายเสื้อผ้าในเขตเทศบาล นครสกลนครค่ะได้เริ่มนำเสื้อสีเหลืองที่มีตราสัญลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวออกมาวางจำหน่ายกันไม่น้อยกว่า 20 ร้านเพื่อให้ประชาชนชาวจังหวัดสกลนครได้เลือกซื้อหลังจากที่ทางรัฐบาลได้มีการรณรงค์ค่ะให้ข้าราชการนั้นสวมใส่เสื้อสีเหลืองตลอดเดือนธันวาคมนี้ทำให้มีประชาชนที่สนใจทยอยออกมาซื้อเสื้อเพื่อสวมใส่ส่งผลให้สินค้านั้นเริ่มขาดตลาดไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนราคาตั้งแต่ 199 จนถึง 299 บาทซึ่งภาวะดังกล่าวนี้นะคะเป็นผลมาจากการที่รัฐบาลรณรงค์ให้ประชาชนร่วมกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองตลอดเดือนธันวาคมทำให้มีผู้มาซื้อเสื้อเพิ่มมากขึ้นกว่าทุกปีที่ผ่านมาเนื่องจากประชาชนให้ความสนใจในการตอบรับร่วมกันใส่เสื้อสีเหลืองค่ะเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 87 พรรษา 5 ธันวาคม 2557 นะคะ โดยทางด้านนายทิชากรนามวงเจ้าของร้าน Made in Thailand ในเขตเทศบาลสกลนครค่ะเป็นผู้ประกอบการจำหน่ายรายใหญ่ในเขตเทศบาลนะคะก็ออกมาระบุว่าคาดว่าในช่วงเดือนนี้นะคะจะมีประชาชนข้าราชการลูกจ้างพนักงานราชการค่ะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นออกมาเลือกซื้อเพื่อสวมใส่เสื้อสีเหลืองซึ่งทางร้านนะคะต้องสั่งซื้อเสื้อสีเหลืองที่เป็นโทนสีเหลืองและมีตราสัญลักษณ์หรือข้อความที่เกี่ยวข้องกับรักพ่อ หรือวันพ่อแห่งชาติ ขนาดต่างๆ หลากหลายรูปแบบมาวางจำหน่ายเป็นจำนวนมาก เพื่อรองรับความต้องการของลูกค้า แต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการ เนื่องจากประชาชนให้ความสนใจ มาเลือกซื้อไปสวมใส่เป็นจำนวนมากค่ะ แม้ว่าทางร้านนั้นจะพยายามสั่งซื้อมาเพิ่มเติม แต่ทางผู้ผลิตกลับแจ้งมาว่าไม่สามารถผลิตให้ได้ทันความต้องการของทางร้านทั้งนี้นะคะทางจังหวัดสกลนครก็ขึ้นชื่อในเรื่องของการผลิตเสื้อผ้า เนื่องจากมีผู้ผลิตอยู่ในพื้นที่กว่า 20 ราย ส่งผลให้ธุรกิจการเมนต์นั้นคึกคัก และก็ฉุดในเรื่องของเศรษฐกิจนั้นให้ดีอีกขึ้นค่ะ ในช่วงหน้านะคะยังมีสาระมากมายค่ะในแวดวงของการเกษตรนะคะรอคุณผู้ชมติดตามอยู่ ช่วงนี้เราจะพักสักครู่ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Hotline เกษตรนะคะ ช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปทำความรู้จักกับดาราหลายคนอาจจะคุ้นในชื่อแต่หลายคนยังไม่รู้จักนะคะ วันนี้จะมาทำความกระจ่างชัดในเรื่องของดอกดาราค่ะ ดาราเป็นไม้ดอกไม้ประดับ ซึ่งลักษณะทางพฤกษศาสตร์ลำต้น ดาราเป็นพืชที่มีลักษณะคล้ายข่า มีลำต้นใต้ดินเรียกว่าเง่า เง่านี้จะเป็นบริเวณที่เกิดของหน่อดอกและหน่อต้นดารา1ต้นสามารถให้หน่อใหม่ได้ประมาณ 7 หน่อในระยะเวลา 1 ปี ส่วนลำต้นเหนือดินเป็นกาบใบที่โอบซ้อนกันแน่น เช่นเดียวกับพวกกล้วย ส่วนนี้คือลำต้นเทียม ลำต้นเหนือดินสูง 2-3 เมตร มีสีเขียวเข้ม ใบมีรูปร่างยาวรี กลางใบกว้างแล้วค่อยๆเรียวไปหาปลายใบ และฐานใบไม่มีก้านใบ ผิวเกลี้ยงทั้งด้านบนและด้านล่าง ใบยาว 30-80 เซนติเมตร กว้าง 10-15 เซนติเมตรปลายใบแหลม ฐานใบเรียว ลาดเข้าหาก้านใบ เส้นกลางใบปรากฏชัดทางด้านล่างของขอบใบ ส่วนดาราเป็นดอกที่มีช่อลักษณะดอกแบบเพชร ประกอบด้วยกลีบประดับ มี2ขนาด ส่วนโคนประกอบด้วยกลีบประดับขนาดใหญ่ มีความกว้างของกลีบ 2-3 เซนติเมตร จะมีสีแดงขลิบขาว เรียงซ้อนกันอยู่ และจะบานออกประมาณ 25-30 กลีบ และมีกลีบประดับ ขนาดเล็ก ส่วนบนของดอกช่อ ความกว้างประมาณ 1 เซนติเมตร หุบเข้าเรียงประมาณ 300-330 กลีบ ภายในประดับขนาดใหญ่ที่บานออกจะมีดอกขนาดเล็กกลีบ สีแดงนะคะ ซึ่งเป็นดอกสมบูรณ์เพศอยู่เป็นจำนวนมาก ดอกบานเต็มที่จะมีขนาดกว้างของดอกประมาณ 14-16 เซนติเมตร ความยาวช่อ 10-15 เซนติเมตร มีก้านช่อดอกยาว 30-150 เซนติเมตร ลักษณะก้านช่อดอกแข็งแรง ดอกจะออกตลอดปีแต่จะให้ดอกดกที่สุดในช่วงของฤดูร้อนก็คือเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคม ดอกจะพัฒนามาจากหน่อดอกที่แทงออกมาจากเหง้าใต้ดิน ลักษณะของหน่อจะมีสีชมพูที่ปลายหน่อค่ะ รู้จักกับดอกดารามามากพอสมควรแล้วนะคะ ช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปพูดคุยกับเกษตรกรนะคะที่ปลูกดอกดาหลานะคะ อย่างเป็นล่ำเป็นสันนะคะ และเป็นผู้เชี่ยวชาญในการปลูกดอกดาหลาด้วย ช่วงหน้าห้ามพลาดจะกลับมาเจาะลึกในเรื่องนี้กันค่ะ ยังอยู่กับดิฉันเอมมาสุไลมานนะคะกับฮอตไลน์เกษตรค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปพูดคุยกับคุณสุนทรโต๊ะดำนะคะ ผู้ที่ปลูกดอกดาหลานะคะและเป็นผู้เชี่ยวชาญในการปลูกดอกดาหลาด้วยนะคะ ใครที่อยากทราบเคล็ดลับต่างๆ ติดตามได้ในช่วงนี้เลยนะคะ เพราะว่าคุณสุนทรนั้นอยู่ในสายกับเราเรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณสุนทรคะปลูกดอกดาหลาที่จังหวัดอะไรคะ
นราธิวาสครับ
นราธิวาสนะคะทำไมถึงเลือกปลูกดอกดาหลาคะ
คือ ดาหลานี่
ค่ะ
เป็นที่มาของภูเขาสันกาลาคีรี
ค่ะ
สันกาลาคีรีก็บอก มีต้นดาหลาชนิดหนึ่งซึ่งอยู่บนสันเขา
นะคะ และ ทำไมถึงคิดจะปลูกเป็นล่ำเป็นสันเป็นอาชีพหลักเลยล่ะคะ
ผมทำงานเกี่ยวกับสำรวจพันไม้ดอกไม้ประดับป่านะครับ
อืมนะคะ
ซึ่งเป็นโครงการพระราชดำริสมเด็จพระเทพ
ค่ะ
พระรัตน ราชสุดานะครับ
ค่ะ แล้วดาหลาปกติแล้ว
ดาหลามีความสวยงามแล้วก็ชาวบ้านใช้ประโยชน์
ค่ะ กันเยอะ
เป็นส่วนประกอบของข้าวยำนะครับ
อ๋อ ก็คือรับประทานได้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมที่อยู่ภาคกลางภาคเหนือหรือภาคอื่นๆเนี่ยอาจจะไม่เคยรับประทานนะคะ แต่อาจจะไม่รู้ว่าที่จริงแล้วดอกดาหลาเนี่ยรับประทานได้ด้วยนะคะ แล้วสายพันธุ์ที่คุณสุนทรนี่นะคะ เลือกใช้ปลูกเป็นสายพันธุ์อะไรอะคะ
เป็นของท้องถิ่นนี่แหละครับแต่ว่าเราคัดเลือกต้นที่พื้นเมืองแต่ว่าคัดต้นที่
เป็นสายพันธุ์พื้นเมือง
ดอก
ค่ะ
สวยงามนะครับ
ค่ะ คุณสุนทรคะ
ก็มีขาวแดงชมพูครับ
ค่ะปลูกดอกดาหลาเนี่ยนะคะ กี่ไร่คะทั้งหมดเนี่ยในพื้นที่เลย
ผมส่งเสริมชาวบ้านส่วนหนึ่งนะครับชาวบ้านก็ปลูกเป็น
ค่ะ
ปลูกร่วมยาง ผูกร่วมยางพารานะครับ
ค่ะ
เราส่งเสริมเกษตรกรปลูกไม้หลากหลายในแปลงด้วย
อืมก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดี
ก็ดาราก็ร่วมยางในส่วนยางที่ยัง เล็กกันนะครับ
อืม
แล้วตามบ้านเขาก็ปลูกกันไว้รับประทานก็คืออาหารเช้า
นะคะ
ข้าวยำนี่เขากินเป็น อาหารท้องถิ่นพื้นถิ่นนะครับ
ค่ะ นะคะ
มีงาน รื่นมีงานเลี้ยงงานอะไรก็ดารานี้ มันเหมือนกับเป็นส่วนประกอบหนึ่งเหมือนเขากินเนื้อเนี่ยก็ต้องมีเป็นผักใช่ไหมครับ
อ๋อก็คือนิยมรับประทานในพื้นที่นะคะ
ก็ช่วยย่อยผมคิดว่าคงช่วยย่อยในลักษณะเหมือนทางอีสานก็กินน้ำดีร่วมกับเนื้ออะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็กิน
อา อ๋อ ค่ะ
มีงานแต่งงานบุญงานอะไรมีแกงเนื้อวัวเนื้อควายก็มี
ค่ะก็เลยนิยมปลูก
หน่อดาราเข้ามาเกี่ยวข้อง
ก็เลยนิยมปลูกนะคะ
ครับ
สำหรับดาหลาแล้วเนี่ยนะคะต้นดาหลาเองนะคะชอบลักษณะอากาศหรือลักษณะดินเนี่ยแบบไหนคะ
ดินค่อนข้างเป็นทรายแฉะนะครับแต่น้ำไม่ขัง
ค่ะ อืม
น้ำไม่ขังก็คือมีความชื้น คือเหมาะกับทางภาคใต้ตอนล่างซึ่งเป็นโซนเขาบอกโซนศูนย์สูตรซึ่งมีฝนชุกนะครับ
อ๋อ
ครับเขาชอบความชื้น
นะคะ ระยะเวลาในการปลูกนะคะตั้งแต่วันการเตรียมดินเลยค่ะจนถึงวันที่เราสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เนี่ยใช้เวลานานแค่ไหนคะ
ประมาณ14 เดือน
14 เดือนนะคะ
14 เดือนก็คือจากหน่อนะครับจากหน่อมาแล้วก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ท้องถิ่นนี่นะครับ
อืม ค่ะ
ก็คือใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์ก็คือชาวบ้านเขาก็ไม่มีเคมี
อืมและถ้าเกิดว่ามีศัตรูพืชนี่เราจะกำจัดศัตรูพืชด้วยวิธีแบบไหนกันคะ
โดยธรรมชาติแล้วถ้าในแปลงที่หลากหลายเนี่ย
ค่ะ
ในแปลงเกษตรที่หลากหลายหรือว่าในท้องถิ่นซึ่งทางสามจังหวัดเขาปลูกเป็นสวนสมรมเนี่ยศัตรูพืชแทบไม่มีเลยนะ
อืม
ถ้ายกเว้นเชิงเดี่ยวซึ่งผมไม่ได้ทำงานเชิงเดี่ยวนะครับ
ค่ะก็เรียกว่า
ผมถึงไม่มีศัตรูพืชครับ
ก็หายห่วงในเรื่องศัตรูพืชนะคะและเป็นสินค้าที่ปลอดสารพิษ
ครับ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 
100% อีกด้วยนะคะแล้วนอกจากที่จะมานำมารับประทานในข้าวยำแล้วเนี่ยนำไปประกอบอาหารอื่นๆได้อีกไหมคะ
ครับ มาทำชาผลิตภัณฑ์วันนี้ก็คือในกลุ่มแม่บ้านเขาก็ทำผลิตภัณฑ์ชาดารานะครับ
ค่ะ
ชาดาราก็คือเอามาผสม เอาดอกผลมันมีรสเปรี้ยวนะครับ
ค่ะ
มีรสเปรี้ยวก็คือมาผสมชาบ้างผสมขิงข่าตัวอื่นซึ่งเราทำสมุนไพรตัวอื่นด้วย
ค่ะ
ก็เป็นผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่ง
อืมเป็นสินค้าพื้นเมืองที่มีชื่อเสียงอะนะคะแล้วก็ในเรื่องของราคาตอนนี้อะคะราคาอยู่ขายอยู่ยังไงอะคะ
สินค้าพื้นเมือง ราคาบางช่วงเป็น10 บาทเลยนะครับถึง 10 บาท
อื ม
แต่ทางเรานี่ไม่ได้ที่จริงถ้าเป็น เป็นเมืองท่องเที่ยวเนี่ยถ้าตัดดอกขาย มันดาหลามันมีข้อจำกัดในเรื่องดอกมันใหญ่ด้วย
ค่ะ
แต่ว่าเอามาจัดแจกันก็ได้นะครับจัดแจกันประดับพอสดใสแล้วก็อยู่ไว้ได้นานนะครับ
ค่ะ นะคะ หลากหลายเลยทีเดียวนะคะในเรื่องของราคาก็ค่อนข้างสูงด้วยนะคะการดูแลก็ไม่ยากสักเท่าไหร่นะคะและก็ที่สำคัญนี่ก็คือว่าเป็นสินค้าพื้นเมืองของจังหวัดที่สร้างชื่อเสียงอีกด้วยนะคะนอกจากนะคะในพื้นที่ที่นิยมรับประทานแล้วนะคะตอนนี้ความนิยมเนี่ยคาดว่าจะมีการขยายไปยังภาคอื่นๆของประเทศไทยไหมคะ
เท่าที่ติดตามมาภาคอื่นก็นำไปปลูกนะครับ
ค่ะ
อย่างทีมโครงการพระราชดำริในกรมอุทยานก็เคยส่งไปถึงภาคเหนือก็มี
อืม
ที่ถึงภาคเหนือมีเชียงใหม่ก็มีปลูกนะครับ
ค่ะแสดงว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะคะดาหลาสามารถขึ้นได้ทุกพื้นที่ในประเทศใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับอยู่ที่ระบบเราจัดระบบนิเวศให้มันใกล้เคียงกัน
ค่ะ ค่ะ
คือ
ส่วน
น้ำได้
ค่ะส่วนการขยายพันธุ์นะคะเป็นการขยายพันธุ์แบบไหนอะคะ
ก็เคยทำเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชโดยการสนับสนุนของสวทชสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ
ค่ะ อืมค่ะ
โดยไบโอเทคนะครับเขาก็มาสนับสนุน ส่วนหนึ่งก็คัดพันธุ์ด้วยการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อด้วยส่วนหนึ่ง
อืมนะคะก็ตอนนี้ราคาต้นกล้าเนี่ยอยากทราบเหมือนกันนะคะต้นกล้าของดอกดาหลาเนี่ยอยู่ที่ต้นละเท่าไรอะคะ
ผมไม่เคยได้ทำขายทำแจกชาวบ้านผมเป็น
อ๋ออ๋อ
นักวิชาการป่าไม้นะครับ
ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเขาขายกันอยู่ในตลาดเนี่ยเขาขายกันอยู่แพงไหมคะ
ในตลาด ตอนนี้ผมไม่ได้เช็คทางอื่นนะครับแต่ว่าในพื้นถิ่นเนี่ยเขาก็แบ่งปันกันซะส่วนใหญ่ไม่ได้ปลูกกันเป็นแปลงใหญ่นะครับ
อื ม ค่ะเพราะว่าเป็นสินค้าที่อยู่ในท้องถิ่นค่อนข้างมีเยอะ
ครับ
และคาดว่าการขยายตัวของดาหลาเนี่ยนะคะ นอกจากเรื่องของการบริโภคแล้วเนี่ยนะคะจะมีการปลูกเป็นแบบพืชเศรษฐกิจเป็นล่ำเป็นสันไหมคะ
คาดว่ามีนะครับสำหรับเมืองท่องเที่ยวหรือปักใต้บ้านเราถ้าอย่างสามจังหวัดถ้ามี ความสงบเรียบร้อย
ค่ะ
มีการท่องเที่ยวที่หลากหลายมีอะไรก็สามารถทำผมว่ามัน
อืม ค่ะและปกติแล้วนะคะดอกดาหลาเนี่ยถ้าเราเด็ดไปจากต้นปุ๊บเนี่ยเราสามารถเก็บไปได้กี่วันคะ
ก็เป็น โอ้ยเป็นสัปดาห์นะครับเป็นสัปดาห์เลยครับ
คือดอกสดรับประทานสดนี่เก็บได้เป็นสัปดาห์เลยเหรอคะ
ดอก ครับครับแล้วก็จัดแจกันนี่ ความงามฟอร์มของดาหลาแม้นเขาเหี่ยวเฉาเขาก็ยังมีความงามในรูปฟอร์มทรงเขาอยู่
อืม ค่ะดอกดาหลาเนี่ยมีทั้งหมดกี่สายพันธุ์นะคะแล้วก็มีหลายสีไหมคะ
ผมดาหลาที่เท่าที่สัมผัสมาก็คือมีดาหลาถ้วยนะครับดาหลาสันกาลาคีรีที่ซึ่งเอ่ยเมื่อกี้ว่าภูเขาสันกาลาคีรียังไปเจอเป็นดาหลาถ้วยนะครับ
ดังมาก ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ดาหลาถ้วยท้องใบม่วงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดาหลาตัวนี้ ออกแดงเข้ม
ค่ะ
ทีนี้มีดาหลาตัวอื่นอย่างคล้ายๆดาหลาก็คือเป็นดาหลาถ้วยเป็นสีม่วงขาวอันนี้เป็นดาหลาซึ่งอยู่ในที่600 เมตรจากระดับน้ำทะเลในที่ชื้นมาก ตัวนี้ขยายพันธุ์ยากมาก
อื
แต่ว่าดาหลาที่ใช้อยู่ปกตินี่มี3สีคือขาวแดงชมพูอันนี้เป็นดาหลาปกติ
ม อันนี้คือทานได้ส่วนดาราสีอื่นนี่ทานได้เหมือนกันไหมคะ
ก็ทานได้ฮะขิงข่าส่วนใหญ่เป็นตระกูลขิงข่านี่ทานได้ทั้งนั้นนะครับ
อ๋อ ค่ะและความนิยมของนักท่องเที่ยวนะคะโดยเฉพาะที่จังหวัดนราธิวาสเนี่ยก็เป็นชายแดนที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านนะคะก็มีความนิยมบริโภคดอกดาหลาเหมือนกับคนไทยเราไหมคะ
ก็ทางกาลันตันที่เท่าที่ทราบก็ใกล้เคียงครับ
ค่ะ
คือหน่อทั้งหน่อเนี่ยหน่อก็คล้ายหน่อกล้วยประมาณนี้นะครับส่วนย่อนะครับ
ในค่ะ
หน่อก็คือเขาก็เอามาต้มมาแกงดอกก็ใส่แกงได้ผลก็ทำเป็นแกงส้มนะครับ
อืมอ่า
ผลก็มีรสเปรี้ยวใส่แกงได้เป็น
อ๋อนะคะ
นะครับ
ในเรื่องของการปลูกดาหลาตอนนี้ได้รับการส่งเสริมจากภาครัฐนะคะในพื้นที่อย่างไรบ้างคะ
ก็โดยเฉพาะการทำงานของในท้องที่อำเภอแว้งเนี่ยเราทำงานเป็นทีมกันทั้งอำเภอทั้งหน่วยงานต่างๆทั้งหน่วยวิจัยที่ผม
ค่ะ
ดำเนินการอยู่
ค่ะ
เราคิดถึงความมั่นคงด้านอาหารนะครับ
ค่ะ
เพราะงั้นทั้งหน่วยราชการในชาวบ้านในชุมชนเราก็ผลิต นะครับในส่วนของหน่วยปฏิบัติการวิจัยร่วมป่าพรุป่าดิบชื้นอาราบาลา
ค่ะ
ในส่วนของโครงการสำรวจและรวบรวมพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับป่าภาคใต้ก็ทำ เพาะชำแล้วก็ แจกโรงเรียนแจกชาวบ้านให้ปลูกกันเป็น
นะคะ ค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะคุณสุนทรโต๊ะดำมากนะคะที่มาให้ความรู้ผ่านทางรายการ
ในเกษตร
Hotline เกษตรของเราค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ค่ะและนี่ก็คือนะคะทั้งหมดของรายการ Hotline เกษตรของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่ได้สาระความรู้สามารถนำไปปรับใช้นะคะหรือว่านำต้นดาหลานั้นไปปลูกเพื่อเป็นอาหารในบ้านนะคะเป็นพืชผักครัวเรือนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าเป็น ดอกไม้ที่รับประทานได้แล้วก็ที่สำคัญปลอดสารพิษปลูกง่ายราคาดีนะคะ วันนี้หมดเวลาของทางรายการ Hotline เกษตรของเราแล้วนะคะกลับมาติดตาม Hotline เกษตรของเราได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดิมค่ะวันนี้ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ